สวิตช์ท้ายรางใน d-max ตัว common rail นะครับ ปัญหาที่จะเกิดก็คือหมายว่าถ้าเกิดสมมติว่าตัวนี้เสียเนี่ยมันก็อาจจะเกิดทำให้รถเราสตาร์ทไม่ติดได้นะครับ จากปัญหาก็คือมีว่าสำหรับสวิตช์ท้ายรางเนี่ย ใครที่ มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แล้วกำลังจะ ไปสั่งเนี่ยอยากจะให้สังเกตดูตรงนี้สักนิดนึง เผื่อว่าเวลาเราไปสั่งเนี่ยจะได้มาถูกต้องตามที่เราใช้อยู่เนาะ เพราะว่าสวิตช์ท้ายรางตัวนี้มันจะมีทั้งหมดสองแบบก็คือจะมีรุ่นเกลียวเล็กและเกลียวใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเลยว่ารุ่นเกลียวเล็กและเกลียวใหญ่มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะฮะ เรามาดูรุ่นเกลียวใหญ่ก่อนก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นนะครับ ก็แค่ดูตรงนี้เองนะครับ เห็นไหม เนี่ยตูดมันจะใหญ่นะครับ นี่แบบนี้ ฮะรู้สึกว่าคลิปนี้ผมเคยทำให้ดูไปทีนึงแหละแต่ทีแต่เพียงว่ามีเพื่อนๆถามเข้ามามาอีก เราก็เลยทำให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งหนนะครับ เพราะว่าคลิปมันอาจจะอยู่เป็นคลิปท้ายๆนะฮะนี่เห็นไหมอันนี้คือเกลียวเล็กนะครับ นี่แบบนี้เดี๋ยวแกะให้ดูชัดๆ เปรียบเทียบทั้งสองอย่างเลยนะครับ อันนี้คือรุ่นอ่า ตูดใหญ่ นะครับเผื่ออ่าใครดูอยู่ก็อุ้ย ก็ดูว่าถ้าเกิดเราใช้รุ่นนี้อยู่คือความแตกต่างเนี่ยมันมองปุ๊บมันก็รู้เลยก็คือเป็นรุ่นตูดใหญ่และตูดเล็กก็เท่านี้เองนะครับนี่ แบบนี้ ง่ายๆนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการสตาร์ทไม่ค่อยติดก็อาจจะต้องดูที่ตรงนี้ด้วย นะครับ เพราะว่าหลักๆก็ที่เจอกันอยู่ก็มีอยู่ สองสามจุดนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับใครที่ ดูคลิปผมแล้ว ดูแล้วว่ามีความรู้ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์จะได้ทำคลิป การเลือกดูการเลือกซื้ออะไรอย่างถูกวิธีและถูกต้องแล้วก็ประหยัดเงินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวิตช์ตูดปั๊มครับผม